ได้เวลา เอาดีเข้าตัว
คุณคิดว่าคุณโกหกบ่อยแค่ไหนครับ สวัสดีครับ พบกับผมชัชวาลแสงปรีดีกรและรายการเอาดีเข้าตัว รายการที่จะคอยมาหมั่นเติมวิตามินดีดด้วยเรื่องราวแล้วก็แรงบันดาลใจ เพื่อเพิ่มพลังและภูมิต้านทานในการใช้ชีวิตให้กับพวกเราในทุกๆวัน ผมเชื่อนะฮะว่าทุกๆคนนะครับน่าจะชอบความจริงนะฮะอยากจะฟังความจริงแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยน่าจะไม่อยากพูดโกหกเลย แต่ว่าสำหรับตัวผมเองนะฮะผมก็คิดว่าในบรรดาศีลห้าทั้งหมดนะครับ ข้อสี่เนี่ยนะฮะคือเรื่องมุสาวาทาหรือว่าการโกหกเนี่ยน่าจะเป็นข้อที่ทำตามได้ยากที่สุดแล้วนะฮะเพราะว่าตราบใดที่เรายังต้องสื่อสารนะยังต้องเจอคนอื่นๆอยู่นะครับการบังคับตัวเองไม่ให้โกหกออกไปเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ทำได้ยากมากๆเลยนะฮะ หลายคนอาจจะแย้งนะฮะว่าอ้าวทำไมล่ะก็แค่เราพูดความจริงออกไปก็น่าจะจบแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะถกเถียงกันไปมากกว่านี้นะฮะวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยถึงเรื่องราวของการโกหกนะฮะว่าโอ้โหจริงๆแล้วเนี่ยการโกหกมันมีหลายแบบมากๆเลยซึ่งรับรองเลยนะฮะว่าพวกเราทุกคนนะฮะไม่ทางใดก็ทางหนึ่งเนี่ยจะต้องเคยโกหกในประเภทต่างๆดังที่ผมจะเล่าให้ฟังนะครับถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วไปฟังความจริงของเรื่องราวของการโกหกพร้อมๆกันได้เลยครับ เรื่องราวในวันนี้นะฮะถ้าจะให้ผมบอกความจริงเนี่ยก็คือผมไปอ่านเจอมานะฮะจากบทความของพระมหาสมชายฐานวุฒโธนะครับซึ่งท่านเนี่ยได้เขียนเอาไว้ถึงเรื่องราวของการโกหกนี่แหละนะครับแล้วก็ได้อ้างอิงถึงผลการค้นพบของนักจิตวิทยาที่บอกว่ามนุษย์เราเริ่มโกหกตั้งแต่อายุหกเดือนนะฮะตั้งแต่เป็นทารกเลยนะครับนั่นก็คือปกติแล้วทารกเนี่ยมักจะมีอาการแกล้งร้องไห้นะฮะเพื่อดูว่าจะมีใครมาโอ๋ไหมนะครับหรือตอนที่เราอายุสองขวบนะฮะพอเราพูดได้เนี่ยก็มักจะเริ่มโกหกด้วยคำพูดหรือพออายุห้าขวบวิธีการโกหกก็จะพัฒนามากขึ้นไปอีก ซึ่งตามหลักจิตวิทยานะฮะมองว่าการโกหกของเด็กเป็นเรื่องธรรมชาติที่เกิดขึ้นเองนั่นก็คือมีความบริสุทธิ์ใจเพราะว่าเด็กยังแยกจินตนาการกับความจริงไม่ออกส่วนเด็กนะฮะที่โกหกเนี่ยมักจะโกหกเพราะว่าความกลัวหรือว่าต้องการการเลียนแบบคือเลียนแบบจากสื่อทางทีวีเลียนแบบจากละครน้ำเน่านะฮะหรือว่าเรียกร้องความสนใจจากผู้ใหญ่นั่นเอง แต่ว่าพอเติบโตขึ้นนะฮะระดับความโกหกเนี่ยมันจะซับซ้อนมากขึ้นเช่นผู้หญิงก็จะใช้สมองซีกขวาได้ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะสามารถเก็บอารมณ์เก็บความรู้สึกได้ดีกว่าผู้หญิงส่วนใหญ่นะฮะก็เลยโกหกเพื่อรักษาหรือว่าถนอมน้ำใจคนที่อยู่ใกล้ชิดในขณะเดียวกันผู้ชายมักจะโกหกเพื่อผลประโยชน์หรือเพื่อปกปิดเรื่องราวบางอย่างโดยเห็นว่าการโกหกบางครั้งก็เป็นทางออกที่ง่ายที่สุด แล้วก็โดยสถิติทั่วไปนะฮะอย่างที่ผมเกริ่นเอาไว้ตอนต้นนะครับว่า เราเนี่ยคิดว่าเราโกหกบ่อยหรือว่ามากน้อยแค่ไหนในแต่ละวันนะฮะถ้าเกิดว่าบางคนยังนึกไม่ออกนะฮะผมมีสถิติอันนี้มาเล่าให้ฟังนะฮะก็คือเขาบอกว่าเขาทำการวิจัยมานะครับว่าผู้ชายส่วนใหญ่เนี่ยมักจะโกหกประมาณหกครั้งต่อวันส่วนผู้หญิงนะฮะจะโกหกประมาณสองครั้งต่อวันนะครับแต่ที่ผลออกมาแบบนี้นะฮะอย่าเพิ่งด่วนสรุปนะครับว่าผู้ชายเนี่ยนิสัยไม่ดีมากกว่าผู้หญิงนะครับเพราะว่าการเก็บสถิตินี้นะครับเขาบอกว่าเขารวมทุกการโกหกนะฮะหรือว่ารวมแม้กระทั่งเรื่องเล็กๆน้อยๆเข้าไปด้วยนะฮะเช่นถามว่าสบายดีไหมนะครับบางครั้งเนี่ยจริงๆแล้วเราไม่สบายนะฮะแต่เราอาจจะตอบว่าอ๋อไม่เป็นไรสบายดีอันเนี้ยเขาก็นับรวมไปด้วยนะฮะว่าเป็นการโกหกหนึ่งครั้งแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกนะฮะว่าการโกหกไม่ได้หมายความว่าเราเป็นคนไม่ดีเพราะว่าการโกหกเนี่ยมันมีหลายประเภทเหลือเกินนะครับ การโกหกประเภทแรกเลยนะฮะเขาเรียกว่าเป็นการโกหกเพื่อรักษาน้ำใจนะครับหรือว่า white lies นะฮะหรือโกหกสีขาวนั่นเองซึ่งเรื่องนี้นะฮะเขาบอกว่าหมายถึงการโกหกด้วยเจตนาที่เราอยากถนอมความรู้สึกผู้อื่นเพราะว่าเรากลัวนะฮะว่าถ้าเราบอกความจริงออกไปนะครับคนที่เขาฟังเนี่ยโดยเฉพาะคู่รักหรือว่าคนที่อยู่ใกล้ชิดกับเราเนี่ยอาจจะรับไม่ได้นะฮะแล้วก็อาจจะเสียใจหรือว่าพานโกรธเราไปเลยพวกคำถามยอดฮิตนะฮะที่ทำให้เราเนี่ยต้องโกหกนะครับก็อย่างเช่นการที่เขาถามเราว่าฉันอ้วนไหมนะครับซึ่งถ้าเราตอบไปว่าโอ้โหอ้วนนะฮะก็จะเกิดดราม่าขึ้นมาทันทีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเราก็ต้องตอบว่าอ๋อไม่อ้วนหรอกนะครับหรือว่าอืมก็ ไม่สังเกตเห็นนะประมาณนี้นะฮะเพื่อให้เขาเนี่ยรู้สึกสบายใจนะครับหรือว่าเวลาที่ผู้หญิงให้ของขวัญมานะฮะผู้ชายก็มักจะตอบว่าอ๋อผมชอบของขวัญอันนี้มากเลยนะครับทั้งๆที่บางครั้งเนี่ยยังไม่ได้แกะกล่องดูด้วยซ้ำนะครับหรือว่าบางครั้งแกะออกมาแล้วเนี่ยก็อาจจะไม่ชอบนะฮะหรือว่าไม่ได้ใช้แต่ว่าเราก็ต้องตอบไปนะครับเพื่อที่จะรักษาน้ำใจของคนที่ให้มานะครับการโกหกประเภทนี้นะฮะเลยน่าจะเป็นการโกหกประเภทหนึ่งที่เราพบเห็นได้บ่อยมากๆเลยนะครับตัวผมเองนะฮะก็ต้องยอมรับนะครับว่าผมก็โกหกประเภทนี้บ่อยเหมือนเหมือนกันนะฮะ ประเภทถัดมาของการโกหกนะฮะก็คือการโกหกเพื่อปกป้องตัวเองหรือว่าเพื่อเอาตัวรอดนะครับซึ่งการโกหกประเภทนี้เนี่ยมันเกิดจากการที่เรากลัวความผิดนะฮะกลัวถูกทอดทิ้งกลัวเสียเกียรติกลัวการเผชิญหน้าหรือว่ากลัวความผิดหวังเป็นต้นนะครับ การโกหกประเภทนี้เนี่ยบางครั้งมันอาจจะรุนแรงถึงขนาดที่เราต้องโยนความผิดให้คนอื่นนะครับแม้กระทั่งบางครั้งเนี่ยการโกหกประเภทนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นในการเป็นพยานในศาลก็มีเพื่อที่จะปกป้องตัวเองนะฮะบางครั้งเราเลยต้องพูดเพื่อใส่ความผิดให้กับคนอื่นนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นลักษณะติดมาตั้งแต่เด็กถ้าเกิดว่า ในบางบ้านในบางครอบครัวเนี่ยผู้ใหญ่เข้มงวดเกินไปแล้วก็มักจะลงโทษเด็กดุด่าเด็กนะครับทำให้เด็กๆเนี่ยต้องตัดสินใจที่จะโกหกเพื่อหลีกเลี่ยงนะฮะการถูกดุด่าหรือว่าการถูกทำโทษแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะใครที่ไม่อยากให้ลูกหลานของตัวเองนะฮะโตขึ้นมาแล้วเป็น คนที่โกหกประเภทนี้นะฮะต้องพยายามที่จะผ่อนคลายความเข้มงวดลงนะครับ การโกหกประเภทที่สามนะฮะเขาบอกว่าเป็นการโกหกเพื่อหลีกเลี่ยงความลำบากความเดือดร้อนในกรณีที่คนอื่นมาขอความช่วยเหลือเช่นอาจจะมีคนมาถามว่าพรุ่งนี้ว่างไหมนะครับเราก็อาจจะต้องตอบไปว่าไม่ว่างหรือว่าติดธุระนะครับทั้งๆที่ความจริงแล้วเนี่ยเราว่างแต่ว่าเราไม่อยากไปด้วยหรือเวลามีคนมาถามเราว่ามีเงินไหมพอจะมีเงินให้ยืมหรือเปล่าอันเนี้ยนะครับเราก็ต้องตอบว่าไม่มีนะฮะทั้งที่จริงๆแล้วเราอาจจะพอมีนะครับแต่ว่าเรากลัวว่าถ้าให้ยืมไปเนี่ยจะไม่ได้คืนมาเป็นต้น การโกหกประเภทที่สี่นะฮะก็คือการโกหกเพื่อหลีกเลี่ยงการสนทนาที่ยาวนานนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราก็ไม่อยากที่จะไปฟังคนมานั่งวิพากษ์วิจารณ์กันนะฮะเลยอ้างนู่นอ้างนี่นะเช่นอ้างว่าไม่สบายนะฮะอ้างว่าต้องรีบไปทำงานต่อนะครับอ้างว่าติดนัดนะฮะเพื่อที่เราจะได้ปลีกตัวออกไปจากสถานการณ์ตรงนั้น ประเภทที่ห้านะฮะคือการโกหกเพื่อเข้าสังคมนะครับเพื่อทำให้ตัวเองดูดีแล้วก็จะได้ยกระดับฐานะของตัวเองเนี่ยให้คนในสังคมยอมรับ ประเภทที่หกนะฮะก็คือการโกหกเพื่อหวังผลประโยชน์นะครับเพื่อให้ตนเองได้รับการยอมรับหรือได้รับความไว้วางใจรักษาประโยชน์ตนเองไว้เพื่อให้ได้งานได้ธุรกิจทำนองนี้นะฮะ ประเภทที่เจ็ดนะฮะก็คือการโกหกเพื่อโน้มน้าวใจคนนะครับซึ่งอันนี้เป็นคำโกหกที่เรียงร้อยมาเป็นอย่างดีนะครับทำให้ผู้ฟังเกิดการคล้อยตามเพื่อหวังผลประโยชน์นะครับอันนี้อาจจะเกิดขึ้นในกรณีของพวกเซลล์นะฮะหรือว่าการที่เราจะต้องไป present บางอย่างนะฮะก็อาจจะมีการโกหกโดยการหาข้อมูลอ้างอิงต่างๆมานะฮะเพื่อที่จะบิดนะครับให้สิ่งที่เราเล่าเนี่ยมันดูน่าสนใจนะครับ ประเภทที่แปดนะฮะก็คือการโกหกเพื่อยืนยันความคิดของตัวเองนะฮะบางคนเนี่ยเขาปักใจนะฮะเชื่อความคิดของตัวเองว่าถูกต้องนะฮะมีความยึดมั่นในความคิดของตัวเองมากเกินไปก็จะพยายามสรรหาคำพูดมาสนับสนุนความคิดของตัวเองแล้วก็ไม่ยอมรับความผิดพลาด ประเภทที่เก้านะฮะโอ้โหอันนี้รุนแรงครับผมว่าเป็นคนที่โกหกตนเองนะฮะส่วนใหญ่จะโกหกตนเองก่อนโกหกคนอื่นนั่นก็คือบางครั้งเราก็จะหลอกตัวเองนะครับเช่นบางคนสูญเสียคนรักไปก็จะโกหกตัวเองว่ายังไม่สูญเสียนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นเนี้ยไม่ยอมรับนะฮะว่ามันเป็นจริงนะครับเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นในใจของตัวเอง นั่นก็เป็นทั้งเก้าประเภทนะฮะของการโกหกนะครับซึ่งอย่างที่บอกไปนะฮะว่าบางประเภทของการโกหกเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่เลวร้ายซะจริงๆนะฮะเพราะว่าเราเนี่ยโกหกเพื่อความสบายใจของเขานะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเลยนะฮะสิ่งที่ดีที่สุดนะครับก็คือการที่เราไม่โกหกเลยนั่นเองเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราโกหกไปนะฮะเราก็ต้องมาจำเรื่องที่เราโกหกนะครับเพราะว่าถ้าสมมติว่าครั้งต่อไปเนี่ยเราพูดไม่ตรงกับ เรื่องที่เราเคยพูดไว้นะฮะเขาก็จะจับได้ว่าเราโกหกนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเราก็จะสูญเสียความไว้เนื้อเชื่อใจกันนะฮะเราจะกลายเป็นคนที่ไม่น่าเชื่อถือขึ้นมาทันทีแล้วต่อไปเวลาเราพูดอะไรนะครับเราก็จะไม่ได้รับการไว้วางใจเพราะฉะนั้นนะฮะจะดีที่สุดเลยถ้าเกิดว่าเราหาทางพูดตรงๆนะฮะหาทางพูดความจริงแต่ว่าอาจจะใช้ถ้อยคำนะฮะที่อาจจะซอฟต์ลงนะฮะอาจจะนุ่มนวลขึ้นนะครับหรือว่าเราอาจจะให้เหตุผลไปด้วยว่าสาเหตุที่เราคิดเห็นแบบนั้นนะครับมันเป็นเพราะอะไรแล้วก็อาจจะเกริ่นเอาไว้ก่อนเลยนะฮะว่าเราจะพูดความจริงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาอาจจะต้องทำใจนะฮะเราอาจจะต้องละไว้นะครับว่าเขาจะไม่โกรธเราถ้าเกิดว่าเราพูดเรื่องจริงนะฮะแล้วก็ให้เหตุผลจริงๆไปแบบนั้นก็หวังว่า episode นี้นะฮะจะทำให้ทุกคนมีความสุขกับความจริงมีความสุขกับโลกที่ไม่ใช่โลกเสมือนนะฮะแล้วก็ลดคำโกหกแล้วก็เต็มไปด้วยความไว้เนื้อเชื่อใจกันมากขึ้นครับ และปิดท้ายวันนี้ด้วย quote ดี quote โดนเขาบอกไว้ว่า Tell a lie once and all your truth become questionable การโกหกเพียงครั้งเดียวนะฮะจะทำลายความน่าเชื่อถือของความจริงทั้งหมดที่คุณพูดครับ อย่าลืมกลับมาเอาดีเข้าตัวกันได้ทุกวันจันทร์ พุธ ศุกร์ พร้อมกด subscribe ในทุกช่องทางที่คุณฟัง รวมถึงกดไลค์ กดแชร์ เพื่อแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับเพื่อนๆของคุณผ่านทุกช่องทางโซเชียลมีเดีย สุดท้ายนี้ขอให้วันนี้เป็นวันดีๆของพวกเราทุกคน สวัสดีครับ
March winds and April showers make way for sweet May flowers, and then comes June, the moon and you.